งานวันเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
สนุกดีแล้ว
ชมพูอย่าให้เสียหน้านะชมพูครับ
แอนนาล่ะ
ก็
ชมพูป้าไพรับหน่อย
เฉยๆ
เฉยๆอะไรเล่นเกมอะไรมาเนี่ย มันฮือๆเกมฮือๆไม่มี
เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้แล้วได้เหรียญไหมได้เหรียญไหมได้รางวัลไหม
ได้
ได้อะไรเอ่ย
สบู่
สบู่อ๋อแล้วคนเนี้ย
แล้วก็หมวก
ชมพูนัดกันดีๆนะครับนัดกัน
สบู่สองก้อน
เหรอ
ดีๆ
หมวก มัน
สู้ไหมสู้ไหมสนุกไหม
เอ้ยได้สบู่สามก้อน
อุปกรณ์กีฬานะครับขอคืน
สามก้อนเหรอ
สอง
ด้วยนะครับอุปกรณ์กีฬา
เอาสาม
สามก้อนเลยเหรอให้พ่อใช้ก้อนนะ
แล้วก็ได้ ไม่เลยค่ะ
นี่แล้วพี่พิมพ์ได้เลยมั้งเนี่ย
พี่ไปรู้เขาหรอ
อุปกรณ์กีฬาผ้าเพื่ออะไรขอคืนด้วยนะครับยกเว้นหมวกนะ
แล้วนี่ล่ะ ยาซีนมาแล้วเปล่ายาซีน
ยาซีนมาแล้วแล้วก็บ่นกลับบ้านไป
ครับ โอเคซ้อมพอหรือยัง
ยาซีนได้เลยมั่ง
ดูการ์ตูนที่บ้าน
ลงทะเบียนหรือยัง
ไม่ได้อะไรเลย
เหรอโอ
4 โมง4
้
โมงใช่
นี่อยู่สีอะไรเนี่ย
อันนี้กี่โมงแล้ว
ชอบ
ชมพูแพ้ตลอดไม่ใช่เหรอ <laughs>
สวเตรียมตัวแข่ง
โอเคนะเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
รอบถัดไปเลยนะครับปิดตาแต่งหน้าไปยืนไว้เลย
บ๊ายบาย